สวัสดีครับผม คนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับผม วันนี้วันหยุดวันเสาร์ครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งครับ
เอ้า อื่นบอกเขาเลือกตั้ง
แม่นแล้ว
ลืมมื้อลืม
เลือกตั้ง สจ. ครับผม นายก อบจ. แล้วก็ สจ. นำครับ มื้ออื่น
เอา มื้ออื่น หากาบักเสีย
แต่ผู้หากาบักเสียนี่โดดถีบซะเนาะ บ่ได้เป็นพยาบาลเด้เสีย
นี่แหละครับ มื้อนี้ให้เชฟไส้ครับ กับบ่าวแอลเพิ่นไปทำงาน
เดินสายน้ำหยด
มื้อนี้มาเฮ็ดระบบน้ำหยดให้ต้นมะม่วงครับ มื้อนี้เลยไปซื้อเนื้อมาก้อยครับผม มื้อนี้ก้อยซอยจุ ข้าวเที่ยง
แบ่งส้มตอนเลยเหรอครับ
นี่ครับ สิเฮ็ดส้มตอนพร้อมนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก้อยคั้นมะนาวเลยครับ โอ้ คั้นมะกอกครับมื้อนี้
สูตรใด สูตรเชฟไส้บ่
สูตรเชฟไส้ ผมเคยกินก้อยขมแล้วก็ก้อยลองใส่บักกอกลองเบิ่งกันนะครับ มื้อนี้เดี๋ยวลองครับ นี่ครับ เนื้อบักก้อยซุ่ม
สูตรขาผู้ สูตรด้าน
บ่าวแอเพิ่นสิก้อยธรรมดาดอก ก้อยขมอะ แยกส่วนครับ นี่ครับ คั้นแบบเหมือนก้อยปลาแล้วครับ แต่ว่าเอาก้อยเนื้อวัวคั้นมะกอกเหรอครับ โอ้ ครับ บ่าวแอว่าจะกินซุป โอ้ เฮ้ย เดี๋ยวลงแบบก็ได้ เฮ็ดส้มตอนเนี่ย ใช่ปะ เดี๋ยวไปเอากระเทียมก่อน ขาดกระเทียมไม่ได้เด้
ครับ สิว่า โอ้ แม่นอีหลี สิว่าเด้
แบบบีบสิได้ไหม นั่นละ เอ้ย
บ่สุกกระดอนดีบ่
เชฟหยิบล้างแผลมือนี่แหละ ไปไป
เปียกเยี่ยวดีไม่เปียก คั้นใส่กันเลย
พอแล้ว
ตอนใส่ครับ กระเทียมครับ
ไปเรื่อยๆอยู่แล้ว
เดี๋ยวเบิ่งเด้อตอนก่อน
โอ้ยอย่าเพิ่งไปเลย เอามันไอ้นี่ก่อน
เออ มากันนะ
พุ่น ตัวเฮ็ดอยู่ว่าหน้าไข่ อย่างนี้ดี เขายิงหัวของมัน
ใส่ กูต้องใส่เลือดเนาะ
จ้า
โอ้ย บ่ใส่เอาผิดนี่เด้อ โอ้ย กูว่านี่ยัง
โอ้ย
ปิดตูด
โอ้โห
ไงเลย กูว่านี่ยังบ่รู้ว่า
ขาวๆ เดี๋ยวพูด ลายหนึ่ง
ใส่เนาะ เอาเดือดมา
ฮะ เอา ใส่หมดเลย ใส่เลย ใส่ของใส่เรียบไปหรอก
บ่ถือกันเลย ว่ากูสิรถมาหาเลยเดี๋ยวไป
เอาแอบก้อย
โอ้ กูก้อนกูเข้าครัวสนุกไป
ก้อยงัวใส่รสดีครับผม สูตรใหม่ครับ
สูตรใหม่ สูตรใหม่ หยิบออกทัน บ่แม่นว่าเอ๋เมาอะดีเด้ เดี๋ยวไปบ้านเขาครัวเนาะ
ใส่บุ เดี๋ยว
เดี๋ยวไป โอ้ เทลงหางเลยรสดี
ที่หอมใส่อยู่บ่
ใส่ด้วย ใส่ทุกอย่างที่มี เสียบ นี่
เฮ็ดหยัง
ใส่เพิ่นไร ที่บ้านไงที่เอาไปละ มันสิมีบ่ สิมาตัวไปได้บ่าวหัว เดี๋ยวสิบ่มีว่ะ ตัวละเป็นโลเนาะมึง มามึงแล้วอีเดือนน้องเลี้ยงน่ะ
ลองมึงครับ ก้อยบักกอกครับมื้อนี้
บนก้อยงัวกับก้อยปลาครับ
แบบก้อยปลาเลย
เอาหมกกอกอีวะ
หอมด้วยกันเลย นี่ครับผม กับปีกล้วย เคลือบใส่กระเพาะบาง ปีกล้วย สมาน สมานกระเพาะ โอ้ ได้อ่านด้วยครับ สูตรนี้ก็เลย นี่ครับ มีก้อยแบบก้อยขมใส่เลือดพร้อมครับ กับก้อยบักกอกนี่ เลย
ดีเลย
มื้อนี้ลมคักครับผม ปากซีดปากแห้งหมดแล้วล่ะ เย็นคักช่วงนี้อากาศ แน่นไปนี่ นอนเทิงเถียงเลย นอนห่มผ้าแล้วครับตอนนี้ ลมคักครับผม หนาวคัก ครับ มากินข้าวเที่ยงนำกัน
เนี่ย ลมหนาวของแก
ตัวแม่ ตัวแม่
โอ้ยพี่ เดี๋ยวค่อยจบแล้ว
ครับ เบาตัวนู้น แล้วเราเฮ็ดอีกอันนึงอยู่ ผม มีไฟบ้านเครื่องบินเนาะ
เฮ็ดนั่นแหละ หมับ หมับมึงซึ่ง
เครื่องบินบ่ได้ว่ะ ไอ้ที่เขาเฮ็ดน่ะมันแม่นเครื่องบินเบาพอ เขาบ้านบ่ไปไสเนาะ
ครับ ก้อยกวางครับผม ยัง กินมะขามเลย มะขามก็เขา ขามสม
โอ้ย
ต้องเขาว่าบ่ คุณ เฮ็ดอยู่นี่ คือโอ้ศพแตก
บอกว่าจะเลี้ยอย่าเลี้ยว่ะ
เลี้ยงกับ นี่บาดแผลนะเนาะ
ไม่จักบ่เฮ้ย ของมีคม ยังเลี้ยยังมั่นที่เหรอเพิ่น
งามนี่
บ่เลี้ยบ่ได้
เลี้ยถึงไต่เนาะ
เออบ่เลยลงมาอีก
ไปแอวนุ่งครับเครื่องจากเบิด เป็นโถเธอเอาลายถูใส่กับมือผมนะ
กับมือ
ตุกตุกตุก
ไม่เลี้ยวเลยดิปากเนี่ย แค่นี้ได้กูมีเขียวเลย แต่ว่าหนาวเลยเอวบ่มันก็บ่เอวกันโอ้ยเดี๋ยววันกูวันกูเอวนึงแล้วว่ะ หนู
ข่อยก็
มันออกหูหมดเนาะ
ข่อยมันออกข้างใต้
มันออกข้างเทิงนี่ มันเทิง แล้ววันแอวอยู่นี่พุ่น อยู่หม่องพุ่นยังของยินเด้ อยู่นี่ บ่มีหอดเสียงเนาะ
ไปเนาะ
ลมอยู่
ย่างใส่วัน หนูมันคือพวกหนูมันกัดกันนะ โอ้เอาพ่อมาเกินนะ บ่รู้ว่าเขาเจ้าอยู่นี่นะ มันเลี้ยงหนูกัดกันกันหนูถูกบ่วงวะ
รถบ้านเฮาวันพ่อใหญ่ไหมเดี๋ยวไป
เอวคือว่าเฮ้ย ว่า เจ้าคนยังไปแล้ว ย่างที่ดีที่ดีไป โอ้นี่ครับก้อยรสเด็ด ใช้รสดีครับผม
ไอ้นี่บ่ ได้
แบบนี้แล้ว
ตัวจักพ่อใหญ่ไหมบ่ พอเดินโป หายิงเอาเนาะโอ้ย สามสิบสูงยามกดรอ
เอวว่ะ
ก้อยในคนนั้นเนาะ
อืม
เอาเรามาการได้แล้ว
กินกับก้อยครับผม ในการเพื่อน
เออมันก็ไปก่อน นั่ง
เราน้องจ้าไปเล่นแล้วหายิ่งออก หาเกี่ยวพุ่มได้จะกี่ โอ้ หนูมันก็วันขวย จะเรียกวันขวย ขวยกิ่งงัวกิ่งขวยนะมันดำนะทำบ่ติงบ่รู้จักเลยว่า
มันพลังแหะ
มันตัวใหญ่ครับ ถือว่าก็จริงได้ป่ะโอ้ย
มันบ่ให้ตานั่งกินเซ่แล้วมัน
ขาเพิ่นสิเฮ็ดยาวๆเด้อเพียงยาวกว่าปืนพุ่นเฮ็ดร่องยาวๆนะแม่นดีขนาด
โอ้อยู่คนเฮ็ดร่องเนี่ยก็ไอ้เดี๋ยวพวกมึงจะเฮ็ดร่องดีๆหรอกวะเอาไหม
ลอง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 เลิกมันผมมันปิวเด้
เฮ็ดร่องหาดี
ไปมันลองเลย
ตำเกลือ
เจ๊หอย
เจ๊การสีหมดแดงบ่มือ
ตำบักอย่างนะครับ ตำใบชมรมแล้วสม <laughs> สม เบิดที่หนึ่งเลย สมใบชมรมมือ แค่ใบชมรมก็สมมาแห้งแล้วมันไปแซ่หมดสมอีก
โอ้แต่ว่าไอ้ใบสุรหมูแม่งแล้ว
ครับกินเลย
ไปย่านหยังซ้ำตับ ไม่แซ่บเรื่องตับเป็ดบ่เฮ้ย
ตับเป็ด หมอใส่แต่น้ำปลาเนาะ มันมีบักนาวเนาะเหมือน
โอ้ เรื่องเอาเลยไก่เนาะ เดี๋ยวนี้ เรื่องปลาพวกนี้กินเนาะ คือว่า
ตับไปกินด้วย ตับไก่ก็กิน
อ๋อตับก็กันเนาะ
บ่กล้ากินหรอก
ครับ
ค่ะเนื้อหนังเรื่องรางผมละ เราก็อิ่มไม่แห้ง เปล่า
ว่าไว้นี่เนาะเขาป้าเผาอยู่เนี่ย เขาพายอยู่เนาะ เอาลูกที่ 10 บาทได้ไหม 10 บาทไม่ได้วะ
ลองมึงนะครับหาบักกอกเปรี้ยวๆจะหวานหลาย เรื่องเขากัน
ลองเลยว่าหวาน นั่นแม่งการพูดเนาะทางก้อยปลาละ
ไปเดือดก็ปลา กุ้งเนาะครับ ก็เต็ม ก็จิรถมอไซค์เฮ็ด ขายอยู่กรุงเทพ เขาใส่ เป็นกล่องดอก เขาปรุงเครื่องต้องปรุงของใส่เนาะ
อืม
ยังก่อน โอ้ หาเมียงกินเมียงก็แล้วที่นี่เขากินเขาแล้ว
เบียดก่อนเนาะ
ตำกล้วยครับเนี่ย ทักกัน
มันนี่เดี่ยวมาแล้ว มา เปิด เปิดขาด
กินหลายดีครับผมกระเทียม
โอ้ ช่วงหนาว
ได้ป่ะ
ต้องรอไปดูเขาบอกเหรอ
แล้วเขาภาคใต้ก่อน เลยล่ม ทั้ง ครับ ว่ากินสดดีครับผมขอบคุณดี ดูแล้วว่าตำหยัง ให้ปีครับโอ้เขาผมเบิดเลยนะครับ ใจการด้วย
เอ๊ะ
เฮ็ดยังล่ะ
ปิก ต้องเสียบศพ ไอ้เห่าเด้อผมเด้อ ว่าน้ำหนาวกี่ดิแต่ก้าของเราดิ
อืม
โอ้ยมึงงานเบิดเนาะ ถ้าลิ้นมันคือโก
เอาไก่มันตีอ่ะ กูคือหอม
เขาเห็นดูตอนเราตอนกูไปที่เนี่ย
ตีกันบ่
เออเขาย่างออกไปที่เห็นเนี่ยไปหน่อย
บ่ จะมาลุมกันได้ไหมมัน
ไม่ง่ายไม่ตีกัน
อืม สมต่อครับผม บัดนี้ก้อยงัวแล้ว
เรากินแล้ว ลำบากคน
ลำบากหยังอะ
นมเห่า <laughs> เห่าแล้วก็แตก
ครับ แจ่วกินกับมะขามลุยเลย รสดีพริกผง
โอ้ วันสิถืกหมูใหญ่เด้อ ว่าถืกหมูเด้อ นี่คือว่านี่ เก้าไว้ไปนี่ ของแต่วันนี่ วันคักแล้วนะ บ่คิดว่า โอ้โห มันของหนูว่าไง
ของใหญ่คักติตอน
เปล่าว่ามีปลาเดียวอยู่หั่น ตอนนั้นเอาตำรวจตาม
ครับ โอ้
เลียมือไปเลย
ได้การนะครับ คันกินหน่วยนึงเดี๋ยวมันจะหวาน ตอนต้องกินช่วงเพิ่มๆ แหละครับ ยังเปรี้ยวขนาด จนเค็ดแข้วครับผม สมครับ ได้การ ได้การ นี่นะครับ ผมมาเฮ็ดระบบน้ำหยดให้ต้นบักม่วงครับผม ซื้อท่อ PE มาเฮ็ดเดินระบบน้ำหยดครับ เลยให้เชฟไซมาช่วยงานครับผม บ่เฮ็ดบ่ได้เด้ เห็นไหม แห้งครับผม นี่ครับ ต้นบักม่วง ตายท้องหลายแล้ว ปลูกมันไปนำพร้อมแล้วครับ แต่ปีนี้บ่ได้เอาหญ้า บ่ได้เสียหญ้าเลยครับ นี่ครับ หญ้าเต็มเลย เดินระบบแล้วครับ ท่อ เดินท่อ PE หยอดเฮ็ดระบบหยดน้ำครับ ครับ นี่ก็ขามพันธุ์ใหญ่นะครับเนี่ย หน่วยตัวตะกี้ นี่เดี๋ยวสิเฮ็ด นะครับ เดินน้ำมาแต่พู้น เทิงเถียงพู้นล่ะครับ พู้น เดินท่อ ใช้เวลาเป็นอาทิตย์พู้นเด้อครับนี่ พู้นล่ะครับ จากเถียงนาหลังพู้นล่ะ จากหอน้ำพู้นล่ะ ขุดเอากล้วยเหล็กไถพร้อมครับ จั่งเดินท่อได้ นี่แหละ ต้นบักม่วงสิบ่ยังแนวครับ ซั่วสิไปฮอด ซั่วสิฝนสิมา ครับผม อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนครับ ร่ำรวย ให้มีความสุข ใกล้สิถึงปีใหม่แล้วครับ แล้วมื้ออื่นอย่าลืมไปเลือกตั้งนะครับเด้อ อยู่ มื้ออื่นก็เลือกตั้งครับผม นายก อบจ. แล้วก็ สจ. ครับผม อยู่ดีมีแฮงครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวเฮ็ดระบบน้ำให้บักม่วงก่อนครับ บัดทีนี้